สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับเกม One Punch Man The Strongest เซิร์ฟเวอร์ เก้าสิบ นี่ เราจะมารีวิว ไอ ดี ของ ของไผล่ะ ของไผกระซ้างข้าเจ้าเถอะ <laughs> แต่ว่าคอยได้มาแล้ว ไอ ดี ระดับเทพเจ้า ตัวปัก ตัวเบก ของ ไอ ดี เก้าสิบ มา มาดูลานประลองกันเลยตึงๆ ชูเข้าไปนี่ ลานประลองที่สาม ลานประลองที่สาม นะ เราจะมาเปิด ตัวละครว่ามีตัวอะไรบ้าง นี่เข้ามาตรงที่รูปภาพ ตูมเข้าไป นกจิบเฟียงตัวแรกเลย นกมีนกจิบเฟียง มีแฟด มีราชาซีฟู้ด มีไอ้หนุ่มเสื้อกล้าม มีเมลซากาดโกลิบัส นี่จักรพรรดิเด็ก โอ้ย สมกับเป็นเทพเจ้าอีหลีแหละวะ อะตอมิก คอสองคอ จักรพรรดิเด็ก มาเบิ่งว่าบ่มีตัวอีหยังแหน่ ขาดตัวอะไรบ้าง โบลอส ซิลเวอร์แฟง เกียโร แล้วก็ใต้ดิน แล้วก็สุนัข แล้วก็แฟด ก็บ่เป็นหยัง นี่มาดูจัดทีมกัน ตูมให้ยะคือ ให้ยะคือ เข้าไป สิบแปดล้าน นกไฟ สิบหก โกลิบาส สิบหก ทะเล สิบห้า คออัศวินจักรกล สิบสี่ แฟด สิบสอง แฟด สิบสอง เข้าไป มาเบิ่งของกัน โอ้โห ตาปีศาจจัดไป หกดาวตึงๆ เลือดเน้นๆ อันนี้ก็อสูร หกดาว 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 แล้วก็แฟดอีกหกดาว โอ้โห อาวุธสามดาว อาวุธสามดาวมีแฟด มีโกลิบาส อ่า สองตัว อยู่ในทีมนะ อันนี้อาวุธสามดาว สามดาว สี่ดาว โอ้โห ลูกหลักคิงเอนจิน อาวุธสี่ดาว ดวงสาม กาโลสาม เกลิวสี่ เฮ้ย เฮ้ย จะคิดยังคือข่อยวะ อาวุธสามดาว หมาสามดาวอีก เกลวินสามดาว ยุงสามดาว ทัดสามดาว โอ้โห จักรพรรดิอีกสามดาว โซนิกสามดาวอีก โอ้โห อัศวินจักรกลร่างแรกอีกสามดาว เกียโร่สามดาว โอ้โห เกินไป อ่ะ เหมือนละ
ああ、期待してるぜ。
เฮ้ย จะมาเบิ่งให้ข่อยปะ ขออนุญาตเจ้าของกิวเด้อ <laughs> เออ นี่ละ นี่ โบนัสการเติมเงิน โชว์เข้าไป โอ้โห เจ็ดหมื่นเก้า เจ็ดหมื่นเก้าพัน คูณห้า ห้าเก้าสี่สิบห้า โอ้ บ่ได้น้อยๆเด้อ นี่เด้อ บ่ได้น้อยๆเด้อ เจ้าว่า คูณห้า ห้าเจ็ดสามสิบห้า สามแสน สามแสนเก้าสิเกือบสี่แสนนะ เกือบสี่แสนนะครับ <laughs> โอ้ย ข่อยเสียงเงียบเลยข่อยนะ เกือบสี่แสนนะครับ ไอดีนี้ โอ้ย เสียงเบาเลยข่อย ถือเข้าไป สั่นเลย มือสั่น ไอดีสี่แสน มันก็สมควรสิสี่แสนหั้นนะ เบิ่งแหน่ อันนี้พาร์ทหนึ่ง อันนี้พาร์ทสอง พาร์ทหนึ่ง พาร์ทหนึ่ง แล้วอันนี้พาร์ทสอง แล้วก็เน้นบางตัวเนาะ พาร์ทสองเนาะ โอ้ ตะกี้ โอ้ คอตะกี้ โอ้โห เกริวพาร์ทสาม พาร์ทสอง ตะกี้เขาจิช่วงเนาะ ช่วงไอ้คอเกริวนี่เน้นเลยเดะนี่ พาร์ทสองตึงๆเลย ทุกตัวน่ะ ด้วง ในคอเกริวเนาะ ด้วง กาโร่ คิงจั่งซี้ โคเค็ตสึจั่งซี้ พาร์ทสองเบิดเลย อะตอมิกนี่พาร์ทสองอีก อันนี้คือ อันนี้แข่งท็อปนี่ นี่คืออยู่ในเมตาของไอ้อัศวินจักรกลเนาะ แปดนี่ก็มีแค่พาร์ทหนึ่ง แต่ว่าเรื่องอาวุธนี่ก็บ่ บ่ บ่ปานใด เรื่องอาวุธเลาก็บ่ได้นั่น คือบ่ได้เปหนักคือแต่กี้อะนะ บ่ได้เปหนักคือ คือช่วงคอไอ้ คอเกริว บ่ได้เปหนักแรงคือแต่กี้ โอ้ย ไอดีสี่แสน เติมไป เติมไปเกือบสี่แสนเนาะ <laughs> มาเฮ็ดหยังล่ะบัดนี้เอามา เฮาก็ก่อนไปอีก ก่อนสิเป็นพูดพร่ำทำเพลงก็ เก้าสิบสองล้าน เอ้า ขอแบบ ตึงๆหน่อยนะผู้จักคน พลังก็สูสีเนาะเก้าสิบสองเก้าสิบสามมา ขออัศวินโอ้มีซอมบี้แมนอีกเอ้าบ่เป็นหยังแฟดเร็วกว่า <laughs> แสงแฟดโจมตีโชว์สี่ สี่ล้านหกหรือว่าสี่สิบหกล้านสี่ล้านหกนั่นล่ะครับว่า โอ้ แบบจริงจังจริงโจ้ แฟด <laughs> แฟดโจมตีไปบ่ได้เฮ็ดงานเลย ยิงปิ้ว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 โชว์เข้าไป ให้ยาคือโอ้อาวุธสามดาว อาวุธสามดาวอีกหนึ่งตัว โชว์เข้าไป ขวานสไนเปอร์สิบล้าน โชว์โชว์เข้าไป โชว์เข้าไป ให้ยาคือให้ยาคือสามสิบสองล้าน ตูมระเบิด มาโชว์เข้าไป ให้ยาคืออาวุธสามดาวห้าสิบแปดล้านเอาหายแล้วบ่ผู้หนึ่งนะโอ้ถือขี้ไปบ่ โอ้โหแทงทอบผ่านสอง ลูกกระจอกสองตัวตุ้มโอ้ยหายอย่างไวเลย โชว์ ตูม เขาอยากบ่ใส่ข้ออัศวินจักรกลเนาะ เพราะว่าติดโดเกริวเห็นไหมเห็นไหม ตูมเข้าไป ให้จะยิงปิ้ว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 สิบเจ็ดล้าน สามตัว ติดคอระเบิดตูมตามตูมตาม เออกัดก้อนระเบิดเฮียโลเฮียเบิดนั่นแหละอันนี้ตูมเรียบร้อย มันแห้งคือหยังนี่เนาะกัดก่อน ตอนนี้ดิ ตูม นกจิบเตียงจิกหน้าไปหนึ่งทีโชว์เข้าไป ได้อันตีบ่นะ <laughs> บ่ได้อันตีเลยไอ้ ยังก็ ให้ยาคือนะ โชว์เข้าไปตีธรรมดา ตูม เทิร์นที่สองกลับมา แสงแฟลชโจมตีโชว์เข้าไป หนักจริงจังจริงโจ้ตูมตายบ่บ่ตาย ยิงปิ้ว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  ตัวละสี่ล้านสี่แปดล้านสาม ยิงไปตูมเอามาแจงเป็นอย่างอีกนี่เขากำลังเล่นเกมโชะเข้าไปโชะเข้าไป ขวานสไนเปอร์เอามาไป บับมาแบบนี้ เลยมาก่อน เอาแทงท็อปมาก่อนบ่
いいと思うよ。
โชะโชะโอ้เรียบร้อยเลย โกริบะจัดไป สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ โอเคครับ คลิปนี้ก็พอแค่นี้กับ การรีวิวอดีตเทพเจ้า ราคาเกือบเกือบสี่แสน ไปนะครับ